อาบน้ำท่าอยู่
สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ
เว้าเรื่องจริงน้ำบาก้มหน้าเฮ็ด
มาสัมภาษณ์เพื่อนเราก่อนได้ยินไหม
สวัสดีเช้าวันศุกร์ อยู่กับแอนนุกกี้ค่ะ
อย่าแนวอย่าแนวเว้ย
ตอนเช้าวันนี้นะคะ
เพื่อน
รวมพล
เพื่อนแมนอยู่บ่ลุงว่าวนะเพื่อน
Big Cleaning
เพื่อน
โอ้
เป็นนั่นละลูกไซล่านะดีแล้วว่า
เพื่อนบ่กล้าปาก
ไข้ขึ้นแล้วบ่เพื่อน
ครับผม
โอ้
คุณหลาย
โอ้ เป็นห่วงหลานกระถามแล้วเนาะถามข้าว ลูกเพื่อน
อันนี้ก็ช่วยกัน
นายพลนายพันนายกองนะคะนายหมื่นนายพัน
ล้างช่วยกันขัดช่วยกันทำความสะอาดนะคะ ด้านนี้
มีหลายนายบ่
มีหลายนายมีนาย
วันนี้คือ มีหลายนาย
ก็เริ่มทางนี้ก่อนนะคะเพราะว่า
ด้านนี้คือนายพันใช่ไหมคะ <laughs> ลุงพันก็กลับมาแล้วนะคะ หลังจากไม่ได้ เจอหน้ากันหลายวันนะคะ กลับมาแล้ว ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ลุงพัน ก็ ด้านนี้ก็คือล้างอีกรอบนะคะ ล้างอีกรอบ เพราะว่า พรุ่งนี้
บ่อยมันไหลเข้ามาในลานนี่เลย
พรุ่งนี้นะคะ เราก็มีงานใหญ่นะคะ งานใหญ่ งานรำที่จะมี นางรำนะคะ จากชาวบ้านนะคะ ที่จะเข้ามารำถวายองค์ปู่ ในวันที่ 11 นะคะ วันเสาร์ที่ 11 ทำให้ลุงพลนะคะ แล้วก็ยูทูบเบอร์นะคะ เร่งทำงานในส่วนนี้นั่นก็คือการปูพื้นกระเบื้องนะคะ บริเวณลานรำในส่วนที่เหลือให้แล้วเสร็จ ฝั่งด้านนี้นะคะ ลงยาแนวเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทำความสะอาดนะคะ เรามาดูอีกด้านนี้บ้างนะคะ ที่เมื่อคืนนี้นะคะ ลุงพลช่างตั้มพี่ชัยนะคะ ลุยจนเสร็จ เอาจนเสร็จนะคะ ตอนนี้ ลงยาแนว
อันนี้ก็ล้างไปแล้วก็ปูยาแนวนะ อีกบอกล้างทำความสะอาดแล้วก็เอายาแนวลง
ใช่ค่ะ
งานของคนมาแก้ไขงานติด
ของค่อยบ่เหรอ จ้าสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ
ไม่มี
จ้า
ลูกหมูแล้วอยู่นั่นบ่เตอลูกหมูให้ ลูกหมูอยู่ร้านนี่บ่เตอ เอาลูกหมูมาครับสายไฟมันนี่เกี่ยวจะหน่อยกันนี่
ได้ค่ะ
อย่าสะดุดเด้อเนี่ยโอ้
ด้านนี้นะคะก็จะมี ลุงพลนะคะ แอดชัย พี่เสือพี่ชิด
ค่ะ 200 ขึ้นไปค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
เมฆ พี่อดิศร
อ๋อได้ได้ค่ะได้ได้
แล้วก็มีพ่อฟื้นด้วยนะคะ
ค่ะเดี๋ยวย่าจะให้เขาส่งรายละเอียดไปให้นะคะ
ทุกคนก็ฝากชมคลิปย้อนหลังเป็นกำลังใจให้กับ อีพ่อเราด้วยนะคะพ่อฟื้นคือทำงาน
โอ
เก่ง
้
มากๆนะคะ
ค่ะ อ่าเบอร์นี้เบอร์ไลน์ไหมคะ
ด้านนี้ทั้งทำความสะอาดไปด้วย ลงยาแนวไปด้วยนะคะ แล้วก็ถู
อ๋อค่ะค่ะ อ๋อ จ้าจ้าจ้า ค่ะ ค่ะย่าเดี๋ยวย่าจะลงคลิปให้ค่ะ
มันเป็นยังไงลุง
ได้แล้วได้แล้ว
เอา
ได้แล้ว
ค่ะไลน์
รู้สึกแปลกตามาก มองด้านหลังเนี่ยนึกว่าลุงพลคือพี่ชัย <laughs> เพราะว่าไม่เคยเห็นลุงพลใส่กางเกงลายทหารแบบนี้
เป็นนายพลแล้วครับ
ใช่ไม่เคยเห็นใส่ลายนี้อะไรอย่างเงี้ยปกติจะเห็นพี่ชิดพี่ชัยอย่างเงี้ยค่ะใส่ วันนี้เพื่อน
ใส่ก็ใส่จนนู่นน่ะง่ามดาบขาดนู่น
<laughs>
ไปเปลี่ยน
ผมไปจ่ายให้แอดมินแป๊บนึง
ใส่ นั่นไปอีกแล้ว
เคลียร์ให้แอดมินก่อนครับมันมีล่ำแป๊บเดียวครับแป๊บเดียวครับโอนครับแป๊บเดียว
ไปอีกแล้วไปอีกแล้ว
เอา
งานที่แล้วบ่พอแล้วไปอีกแล้ว
ผมหากระล่องแล้วจมเมื่อกี้นี่เอาอีกแล้วบ่นี่ โอ้เขาก็ได้ท้ายแต่ลุงจมนี่แหละ นะครับก็พี่ พี่ก็เริ่มปูยาแนวในส่วนที่แห้งแล้วนะครับ มันเป็นยังไงมันเหลือบ่อนึงนี่
มันตัวเก่าแล้วมั้ง นี่ ฮะ
มันดอนมาดู
สูงเกินนั้นก็หลุมมันออกมาแล้วค่อยสะดุด แล้วค่อยแก้ไขมันของ
เนี่ยมาปาดรัดกัน
ยาแนว สูงเกินมันจะเตะโอ้ หนังตีนเปิดแล้วแต่ อย่าประมาทได้กับขอบกระเบื้อง
เจ้ายาลงมาได้
นี่ดอก
บ่ได้ยินเหรอ
รอดให้รอด
ผ่านโค้งไป อีหยังในบ่ได้มาปาดอีหยังไปนี่
ไปจ่อไว้ ว่าสิไปลงมาหาสัตว์อ้าวยังมีหูอยู่อ่ะ
อีหยัง
มาดูด้านนี้สี่หนุ่มสี่มุมนะคะ
กีแล้วก็ลูบออกแน่เห็นว่าก็ได้
บ่ข่อยปูไว้
อันเนี้ยจะได้รุ่นใหม่มันเห็นเป็นอันนู่นนิดหน่อยนะ
แอดชิด เมฆ เต๋อ อดิศร อ่ะ จัดไปลงยาแนวช่วยกัน
มันลูบมันเอามาลูบไว้อย่างบ่อยู่ จักผู้ใด ยากล่ะ
มันส่งหูระบายอากาศว่ะ
อุ้ยเห็นตาพุงพิชิตนะเมื่อกี้เนี้ยกล้อง
ไม่มีที่ไหนล่ะพุง
ไม่กล้องนั้นนะที่เขาถ่ายอ่ะ
อะไรนะลุงพูดใหม่สิ TP อะไรนะ
TP Skin Official
TP Official
TP Skin
TP Skin Official เหรอคะ
แน่นครับ
โอ้ TP Skin Official นะคะ
TP Skin
TP
<laughs>
มี TP Official อยู่
มันเราบอกเป็นกัน
นุกกี้สอนหน่อย ช้า
TP Skin Official
อ๋อ TP Skin Official
ใช่ค่ะ
อ๋อจ้า
T แปลว่าแตน P แปลว่าพล แตนพล ตัวย่อก็เลยเป็น TP Skin
Official
Official ช่องทางการติดต่อนะคะ ก็เหมือนกับเป็นบริษัทแห่งหนึ่ง TP Skin Official
จ้า
หรือที่เบอร์โทร 0927947526 ค่ะ
สั่งได้ในนามฮันนี่หน้าลุงพลนะคะ
ได้เลย
นะคะคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะ สวัสดีนะคะ ดูต่อไป
เช้านี้นะคะ รวมพลนะคะ คุณผู้ชายทุกท่านทุกคนนะคะ ลุงพลก็พาลุยงานแต่เช้านะคะ ขยันกันแต่เช้าเลยค่ะ
แอดชิดก็หันตูดไปทางโน้นสิ
ก็เป็นงาน <laughs>
หันมาทางไม้ทางนี้
เป็นงานเร่งงานด่วนนะคะ พรุ่งนี้เรามีงานใหญ่ประเดิมนะคะวันเสาร์ที่ 11 นะคะ
มาดูตูดแอดชิดไปก่อนนะ
มีแต่คนมีระดับ อันนี้พื้นมีระดับ
อืม
พื้นตั้งระดับไหม
ก็อย่าลืมสินค้าของ TP Skin ทุกผลิตภัณฑ์นะคะ FC สอบถามสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ทุกตัวของ TP Skin ได้ที่ LINE บริษัท LINE @TP Skin Official นะคะ คลิปนี้อัปเดตในช่วงเช้านี้ ลุงพลและ ลุงพลเรียกรวมพลยูทูบเบอร์ชายนะคะ
เออไป
ร่วมด้วยช่วยกัน
ลัดซ้ายลัดขวาเดี๋ยวนี้นะ
เก็บงาน
โอ้บ่ไรเป็น
Big Cleaning ทำความสะอาด
แนวอยากแปะมองไหนกับแปะได้เดี๋ยวนี้นะ
ลานนางรำนะคะบริเวณหน้า
โอ้ยอยากที่
อ๋อ
องค์ปู่
ไปไสกับ
มันมีหมอง
ปาริจิต
ไปไหม
ลงแล้วเขาก็เจาะไหมนี่
ให้ดูสวยดูสะอาด
เพี่ยมาเขาแถวเพี่ย ตัวถือคู่ท่านน่ะ
และยินดีต้อนรับผู้คนที่จะมาสถานที่แห่งนี้นะคะ
แต่เห็นว่าท่านข่อยดอกโอ้
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน
ก็อยากให้ฮู้แหล้วว่าเขาเจ้าเฮ็ดงานอยู่เขาเจ้าเฮ็ดงานอยู่หม่องใด